RX 570 4 กิก Overclock 5% งานจาก ASUS ROG Strix สวยมากอยู่นะ สวยค่อนข้างมากอยู่นะ รอยเล็กน้อย แต่ดูความเงาสิครับ ดูดีอยู่นะ ดูเหล็ก ฮีทไป พินทอง พินทอง การทำงานนั้นดีเลยครับ พัดลมหมุนรอบโอเค อุณหภูมิโอเค ผมเช็คให้หมดทุกอย่างเลยนะ เนี่ย ไม่มีฟงมีฝืดนะ ไม่มี สวยงาม มีแสงตรงนี้ ต่อไฟเพิ่ม 8 พินนะครับ ตรงนี้ อย่าลืมนะครับ นำเลข 6 ตัวสุดท้ายที่เป็น serial number search บนช่อง YouTube ของทาง Gling-Computer คุณจะได้เห็นประสิทธิภาพการทำงานของน้องใบนี้ เป็นคลิปวิดีโอเลย อุณหภูมิเท่าไหร่ รอบพัดลมเท่าไหร่ FPS Frame Time วิ่งเท่าไหร่ และยังมีระบบอื่นๆอีกนะครับ ระบบเกี่ยวกับสถานะค่า status ของน้องอื่นๆ ที่ต้องเจาะลึกกันอีกอย่าง เจาะลึกกันอีกที นี่โลโก้ผม เคยถูกซื้อจากทาง JB ที่เราคุ้นเคยนั่นเอง โอเค แพ็คไปอย่างดีนะ วางลงไป ครับ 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 ทบไปเรื่อยๆ วันนี้จะไปกับกล่องไซส์ D-Dock นะครับ ผมคาดการณ์แล้วว่า พื้นที่มันพอดีกัน พอดีต่อตัวการ์ดเลยแบบว่า แน่นหนาไม่กระดิก แข็งแรงอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปก็ทำด้านยาวเนาะ ชึบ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  คลิปล่าสุดของผมเป็นยังไงบ้างครับ ดูแล้ว smooth กันไหม ที่เล่น The Last of Us คลิปล่าสุดเท่านั้นนะ ระบบเป็นยังไงเสียงเอ่ยภาพเอ่ยเป็นยังไงละบ้างนะจ๊ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ถ้ามันโอเคแล้วก็จะใช้ ประมาณ preset เนี้ย ในการทำคลิป ทดสอบสินค้านะ ว่าดึงศักยภาพออกมาให้แบบ มากที่สุดอะแบบว่าอุปกรณ์ได้พลังงานเท่าไหร่ ก็ฉายมาเท่านั้น ราบรื่นที่สุด เท่าที่ มันเป็นความเป็นจริง ความจริงได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นอะ frame rate ตกตามจริงก็ตกไปเลย frame time ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น คุณลูกค้าก็จะได้เห็นว่าอุปกรณ์คู่กันแบบนี้ ระบบแบบนี้เท่านี้ เอาไปใช้คู่กันเท่านี้ต้องได้ ประมาณเท่านี้ FPS กับ frame time ข้อแตกต่างอื่นก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์กับ อุปกรณ์จิปาถะเล็กๆ Power Supply เอ่ย คุณภาพของ SSD Storage หรือ M.2 ยี่ห้อแรมที่จะแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วน CPU ก็จะมีโชว์อย่างนั้น แรมผมก็เป็น Corsair ครับ แน่นอนอยู่แล้ว Corsair Vengeance ออกสำเนียง Corsair Vengeance เรียบร้อยงดงามไหม นี่นะ ปึ๊กโอ้พอดีเลยเห็นไหม ที่เหลือก็แค่ยัดขอบข้าง สูงไป ไม่ได้ ขอบคุณลูกค้าที่มารับ Ryzen 5 Pro 3600 ไปด้วยนะจ๊ะ สภาพสวยมากเลยผมบอกเลย ยังมี Ryzen 5 3600X อยู่นะ 3,500 เอ้ย Ryzen 5 อะไรนะ 5700X หรือ 5,600 วะ 5700X มีนะ สนใจตัวไหนก็ จัดไปแล้วก็มีประกันด้วย และยังมี Ryzen 5 3600 ครบกล่องเลย มีประกันยาวๆมาก บอกเลย นี่ครับ แข็งแกร่งแน่นอน บอกเลยนะ บอกนะตรงนี้นะ บอกเลยเดี๋ยวเลยผ่าน บอกตรงนี้เลย บอกตรงนี้ ถ้าบอกตรงนี้มันจะเลยเนี่ย บอกตรงนี้เลย สวย กล่องนี้ สวยสด แข็งแรง รอรับได้เลยครับ overclock 5% อุณหภูมิดีๆ คุ้มอ่ะ ใบเนี้ย บอกแล้ว <laughs> จะบอกเลยอะ เพราะว่าตอน test อ่ะ เล่น PUBG อ่ะ โอ้เพลิน ปรับตามผมเลย แต่ผมเล่นตั้ง 2K นะ ถ้าเล่น K เดียวก็ยิ่งสบายกว่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลย คลิปนี้สวัสดีจ้ะ